สวัสดีจ้า เจ้ฟ้ามุกดามาแล้ว จากใจแน่แน่ว ส่งเสียงทักทาย เอฟ ซี สรรหามาเล่า เว้านัวหัวม่วนพอดี เจ้ฟ้ามาแล้ววันนี้ อย่าลืม
น้องกาบัน น้องกาบัน กาบันครับ กาบัน สวัสดีครับ สวัสดีครับกาบันไป กาบันไป ไปกินอะไรเอ่ย เดี๋ยวมีอะไรให้กิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวนะคะแป๊บเดียว แป๊บเดียว มานี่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 เดี๋ยวให้กิน จิ๊บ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 ออกไป ออกไป ดีใจดีใจ ดีใจ กาบันกาบันกาบันมานี่กาบันนี่ อะไรนี่ของเล่นเนาะกาบันนี่ นี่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 กาบันกาบัน กาบันโอ้โหน้องกาบันดีใจค่ะ กาบัน กาบันครับแม่มีอะไรให้หนูจะกินนี่ให้กินนี่หนูอยากไหมลูกหนูอยากกินบ่บักฮามอยากกินบ่ล่ะ บักคำแพงอยากกินบ่นี่ ถั่วลิสงบักถั่วดินได้บักฮามกินแต่สิตดแตกตดแตนได้บัดที่เด็ <laughs> โอ้ยกาบันกาบันหิวไหมกาบันหิวไหมหิวไหมอุ้ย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  เอาสวัสดีครับก่อนเอาสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนลูกเอาสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับโอ้ยน่ารักมากเลยน่ารักมากเลยหนูน่ารักมากเลยทำไมหนูน่ารักจังลูกบักหามขึ้นหาแท้ อุ้ยบักหามจะกินบักถั่วดิน <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยอุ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 ้ยกินวะกินวะ โอ้กินบักถั่วดินกินวะกินวะ กินบ่นี่กินบ่นี่ กินบ่นี่ กาบัน กาบัน กาบันครับผมกาบันกาบันแม่มีอะไรให้กินนี่ <laughs> จำปีจำปีแล้วเป็นยังนอกประเทศนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย กาพยายามสรรหาให้เพิ่นกินนะคะผลไม้ นะคะจะเป็นยี่ยังก็แล้วแต่เนาะคะเนาะ มากกินแบบนี้ค่ะพี่น้องคะแปลกมากเลยค่ะ หมาเจฟ้า ตดเหม็นบ่จัก <laughs> กินแล้วตดสิเหม็นบ่จักกะบัน กาบันเอ้ยกินบ่คือหมู่ขนกะกำลังเริ่มยาวออกค่ะเพราะว่าตัดเองตัดขนก็ได้กะหวีให้พยายามหวีให้อยู่คุมื้ออยู่ค่ะเป็นพันธุ์ปอมนะจ๊ะขนมามาตัดแล้วขนก็เลยบ่อยากงามนะคะต้องดูแลแบบพิเศษเลยช่วงนี้กินหัวอาหารนะคะกินหัวอาหารอย่างเดียวเลยบำรุงขนนะคะ แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บแห้งบ่ลูก น้องกาบันเอ้ยหมาเจฟ้าค่ะเจฟ้าสรรหามาเล่าเว้านัวหัวมวนนะคะบอกไปเรื่อยๆให้มวนไปเมื่อหนาตอนนี้พระเอกก็คือกาบันนี่แหละค่ะช่องนี้คือพระเอกเป็นกาบันนะคะเอ้ยนางกินแล้ววะที่นี่ <laughs> เสร็จตับบ่ดิโอ้ยกาบันเอ้ย แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ กาบันแซ่บบ่กาบันกินถั่วลิสงกินมักถั่วดินค่ะพี่น้อง อาติ แกะเปลือกให้เพิ่นนะคะดีเจฟ้าแกะเปลือกให้เพิ่นค่ะ น้องกาบันกินถั่วลิสง กินมักถั่วดินค่ะพี่น้องค่ะกินมักถั่วดินค่ะ แซ่บนะลูกเนาะเอ้ย แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่คะ เจฟ้าล้างน้ำอยู่เด้อค่ะอันนี้เพราะว่าหยังเพราะว่าอ่าเพิ่นต้มเพิ่นก็ใส่เกลือเนาะค่ะเนาะเจฟ้าก็เลยนะคะย่านมันแพ้ตับแพ้ไตเพิ่นค่ะ เจฟ้าก็เลย นะคะล้างแล้วก็ เป่าให้มันแห้งหน่อยนึงนะคะจังมาให้เพิ่นกิน กินมักถั่วดินค่ะมื้อนี้พี่น้องค่ะถั่วลิสงค่ะถั่วลิสงต้มนะคะเนาะมากินผลไม้ที่เอาให้กินแล้วเพิ่นบ่กินคือหมักแตงกวาค่ะ หมักแตงกวาเพิ่นบ่กินเอาให้กินได้แต่เพิ่นก็บ่กินค่ะแตงกวา อ่าที่ว่าเพิ่นบ่อยากนะคะเนาะแต่ว่าอันนี้มื้อนี้เอาถั่วลิสงให้เพิ่นกินนะคะ นาน อย่ากินเร็วหลายมันสิสมัครนั่นกะบัน ค่อยๆกินนะลูกเอ้ย ค่อยๆกินหน่อยครับค่อยๆกินหน่อย เอาค่อยๆกินครับค่อยๆกิน อ่าสิบุญอ่ะกินกินลูกกิน อันนี้อ่ะ กินเข้าไป แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ แซ่บบ่บอกละ อ่าติสมาโพดมาโพดแต่ลูก อ่ะกินกินกิน อืมอืมไปแล้วไปแล้วไปแล้วกินถั่วดินครับกินถั่วดินจะฟ้าล้างน้ำอยู่เด้อค่ะอันนี้เพราะว่าเขาเจ้าต้มใส่เกลือนะคะก็เลยล้างน้ำซะก่อนนะคะเนาะย่านแพ้ตับแพ้ไตเพิ่นค่ะ นี่นะคะ คุณได้หลายกันแล้วกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง พี่ๆป้าๆนานาอาอา เอฟ ซี น้องกาบันทุกทุกท่านที่เขามาแวะเขามาชมนะคะน้องกาบันสละเวลามาเบิงเด็กชายกาบันนะคะเนาะค่ะเนาะเพิ่นกะนะคะ กินมากินแบบนี้แหละจ้ะนะคะเจ๊ฟ้ากะสิเบิ่งว่าอีหยังเพิ่นสิกินไปนะคะกะสิพยายามหามาให้นะคะ ไปแล้วไปแล้ว เบรกจิ๊กนี่ไงนี่ไง <laughs> คลิปนี้ก็ขอบคุณได้หลายกันแล้วกันเพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าอานะคะ